สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนค่ำๆของวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้เอดาพารวยก็ จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาตามหาแนวทางกับคุณวันนะคะ ว่าคุณวันท่าน จะได้ให้แนวทาง เอฟ ซี กันตัวไหนบ้างนะคะจ้ะงั้นก็รอติดตามรอรับชมไปพร้อมกันกับเอดาพารวยนะคะ
สวัสดีคร
สวัส
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเก
จ้า
สวัสดีครับ
วันครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายนะคะเนาะว่า สรุปตัวเลข
เจ๊วันสรุปตัวเลข
ค่ะ ตัวเลขที่วันมักมันก็มักเลขตัวเก่า ที่ปูบอกแต่ตองหวดเนาะค่ะ
โอ้
ปูก็บอกแม่สมพร หนึ่งเก้า
โอ้ที่ปูบอกตัวงวดบ่ครับ
ค่ะหนึ่งเก้า เดี๋ยวจะถามพ่ออีกเป็นบ่ค่ะ กับบ้านเลขที่
อืม อืม
หาเจ็ดศูนย์ แล้วอัน ปูเพิ่นกับฝันเนาะปูเทศทองมันกับฝันว่า เพิ่นเอาอันมีสายลุงบ่
อืม
ลงมาอยู่บ้านเลขที่น่ะมันกับซื้อไว้แล้วค่ะเจ็ดศูนย์เนาะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเกวันเนาะมือนี้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับคือมือคือมือเฮามาร่วมคลิปร่วมหยังแล้วมาเฉลี่ยมาแล้ว ครับ
ค่ะ ไอ้ปูเพิ่นก็บอกเก้าศูนย์นั่นก็ซื้อไว้อยู่แม่นเรามาซื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แต่เมื่อนี่ปูบอก เอาหัวลงเนาะระวังหก
อืม
มันซื้อเพราะว่ามันซื้อไว้ในตองวดนี่คืออันทะเบียนรถอัน ตะกะแตนปูนะ
โอ้
ปูว่าถอยหลังอะนะ
ตะกะแตนคันของปูเนาะ
จ้ะถอยปูว่ารถแดงอะล่ะแต่รถแดงก็มีสองคันเนาะทะเบียนกะ
ครับ
หกห้าศูนย์เจ็ดนี่คือตะกะแตน แล้วก็บ้านเลขที่นี่ห้าเจ็ดศูนย์ถ้าตัวเดียวกันเนาะคะเนาะ
อันนี้คือบ้านเลขที่แม่ครู่นะครับห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ค่ะบ้านเลขที่แม่คู่ห้าเจ็ดศูนย์แล้วไอ้ตะกะแตนนี่หกห้า ศูนย์เจ็ด นี่ล่ะ
ตะกะแตนนะครับเนาะทะเบียนรถตะกะแตนก็หกห้าศูนย์เจ็ดเนาะเกวันแม่นบ่ครับ
ค่ะ แมนค่ะ ที่วันซื้อไว้ก็คือเลขตัวเก่าคือวันฝันในตองวดจ้ะกับมาตรงกับเขากับเลขปูพอดีเนาะวันฝันในตองวดนี่คือ
ครับ
โทรแจ้ง โทรแจ้งอันรถ หนึ่งหกหกเก้านะมาเอาคนทอง
อืม
นั่นล่ะมันก็เลยซื้อ หนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วก็หกเก้าเก้าหก ไอ้ปูบอกเก้าศูนย์นั่นก็มาซื้อไว้แน่อยู่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วหกศูนย์ศูนย์หกกันล่ะค่ะ แต่ว่าวันกับมากเลขนี่ก็มีเลขตัวนี้ละ เลข หนึ่งเก้า หนึ่งหก แล้วก็ เก้าศูนย์
ครับนี่ก็ฟังไว้ดีๆเลยครับเด้อครับ
หกศูนย์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
ผู้ใดเป็นเอฟซี เกวัน
เลขตัวเก่ามันมักเลขตัวเก่าก็คือเลขเจ็ดหนึ่ง เลขตัวเก่าก็คือรถแดงปู
เกวันนี่มักเป็นพิเศษคือเจ็ดหนึ่ง
ค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ มักอยู่มันว่า มันก็สิไอ จับลอตเตอรี่จองนี่ไว้แน่อยู่นะค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด พอปูคือบอกแต่ รถ
ฮอด บ่ฮอดแต่รถคันเก่าแม่นบ่ครับ
แล้วการเมื่อนั้นถามปูพญานาคสร้างสร้างแล้วจักองค์มีเจ็ดจักองค์
อืมครับ
มีเจ็ดแค่องค์เดียว ให้สร้างองค์เดียวไปก่อนเนาะ
โอ้
ค่ะเพิ่นให้สร้างองค์เดียวไปก่อนเจ็ดก็มีแค่ ตัวเดียวองค์เดียวเนาะ
องค์เดียวครับองค์เดียว
ค่ะ ก็คือ นี่แหละมันก็เลยตีจากอันนี้ล่ะเพราะว่าก็มักอยู่ เจ็ดหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้ ก็บ่แน่แม่นบ่ค่ะ
ครับก็บ่แน่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราก็ให้เป็นแนวทางเนาะปู่เพิ่นก็เว้า
ครับ
เราอันมื้อนี้ว่าก็สังเกตตั้งแต่เพิ่นฉันน้ำมะพร้าวมาตั้งแต่ตองวดเด้ ทุกเทื่อเพิ่นสิฉันน้ำมะพร้าวสองมื้อ
อืม
แต่งวดนี้เพิ่นฉันแค่มื้อเดียว
แล้วก็ยกกล้วยโซ่แม่นบ่เกเกวัน
เพิ่นยกเนาะเพิ่นเพิ่นยกข้างเดียวแล้วมือนึงข้างหนึงเพิ่นสิยกไว้จังซี่
ครับ
แล้วยามฉันน้ำมะพร้าวเราก็สิยกยกขึ้นแล้วก็ว่าระวังหกมันบ่
อ๋อ
กันแล้วก็ตีเป็นหนึ่งหนึ่งหกห้า
คำว่าระวังหกนี่เราเว้าตลอดเด้ครับแม่นบ่เกวัน
ก็คือหนึ่งหกห้า
ครับ
ก็กับเลขเลขไอ้เทียบหนึ่งหกห้าบ่ค่ะ
ครับ
หนึ่งหกห้าก็เข้ากันกับรถอัน ไอ้คันขาวเนาะหนึ่งหก
ครับ
นั่นล่ะ มันก็เรียกหนึ่งหกกับแม่ของแม่ของแม่สุพ่อนี่สิบเก้า ให้กับให้อันพ่อที่บ่ให้ถามให้ถามเทียเดียวพ่อ ให้ถามเทียเดียว
ช็อตเด็ดนะคะมาคัดเลข
ก็คือ ถ้าปูน
มองเด็ดๆนะครับผม
มันก็มาฟังฟังปูเว้าสู่เพื่อนนั่นล่ะ
ครับ
เอฟ ซี ก็ว่าเอ้าฟังดีๆคือจังปูเพิ่นว่าตอนเสียงอันเทียบงานคือจังเจ็ดเก้าแท้ๆว่าซั่น ตอนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นก็บอกอยู่เนาะ
ครับ
บอกไอ้อัน แม่เพิ่นเนาะ
แม่สวีเดนเนาะครับเนาะ
แม่นก็หนึ่งเจ็ดเก้าก็เลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ
เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะ
จ้า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับเด้อครับมันก็อาจจะเป็นไปได้
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกแต่ตองวดเด้เนาะเลขตัวนี้
ครับบอกต่อๆงวดครับ
หนึ่งเจ็ดเก้านี่
เพราะว่า
เฮาก็มาจับใส่กันเอาวันนี้มันก็มักอยู่แล้ววันนี้ มันมักหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าไม่สมพร
ครับ
ไม่สมพร อาจสิบ่ซื้อแต่ว่ามันน่ะซื้อเพราะว่ามันมักมันก็จองไว้
ครับ
บ่แม่นว่ามันบ่ซื้อเด้เดี๋ยวมันจะลอตเตอรี่มันก็จองไว้แต่ตองวด
เอฟ ซีเกวันเตรียมปากกาไว้นะครับเด้อเกวันบอกไปได้จดไว้ครับ เดี๋ยวสิลืม
นี่ค่ะหนึ่งเก้าบ่แม่นว่าจัดน้อยๆค่ะ นี่
จากนี้นะคะ คุณวัน
สายด่วนอาจสิเป็นเบอร์นี้ก็ได้เนาะ
ท่านก็ได้นำลอตเตอรี่มาให้ดูเป็นแนวทางนะคะ
อันนี้คือเลข
สายด่วนนะครับผม
สายด่วนจากนี่เนาะ
อันนี้คือเลขแม่สมพรบอกต่องวดนะครับน้อยเนาะ
สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วบัดนี้อัน
เป็นแนวทางลอตเตอรี่ของเจวันนะครับเนาะ
บัวไว้ นั่งกองกอยโทรด่วนมันบ่
ครับ
เบอร์โทรกัน
อืมนี่ครับเด้อ
ลงท้ายกับเก้าแปดหนึ่งอยู่แล้วนะ
ครับ
แคปหน้าจอไปด้วยพี่น้อง
อันนี้
เอฟ ซี
นี่จับหน้าจอไว้ครับผู้ใดมักน้ำเกวันก็ตามเด้อครับเด้อ
นี่นะครับก็เป็น แนวทาง
ค่ะ
ตามน้ำเพิ่นครับผู้ใดมักน้ำเกวันเพิ่น
ลอตเตอรี่เกวันนะครับ
ค่ะหนึ่งเก้า
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทาง
นี่
ครับ
ของคุณวันนะคะ
อ่า
เพราะ
เกวัน
ชอบก็
ว่าปู ค่ะเพราะว่าปูบอกว่าให้เอา
จดเอาไว้
หนึ่งเก้า
เก้าไว้
นะคะ
ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี
ท้าย
ว่า
หนึ่งเก้านะครับ
ค่ะ
ครับ
ปูบอกว่าให้เอาเก้าไว้ท้าย
หนึ่งเก้าครับดู
จ้ะ
อันใดมีเก้า
ชัดๆแคปหน้า
หนึ่งเก้า
อยู่ท้ายให้ไปเอาให้
จอไว้
นะครับหนึ่งเก้านะครับแคป
หมดปูว่า
อ๋อปู่
หน้าจอไว้นะครับ
ค่ะ
บอกนะคะว่า
เด้อ
นั่นไงบ่ทันได้เห็น
มีเก้าอยู่ด้านหลังนะคะ
ค่ะ ให้ให้เอาเก้าไว้ข้างหลังค่ะปูว่า
เก่าไว้ทางหลังเนาะ
อันอันใดมีเก้าอยู่ข้างหลังให้ไปเอาดึงเอาให้มันหมดปู
ค่ะ
เออ
<laughs> เหมาแผงเขาเลยนะ
มันก็มันก็เป็นตกเป็นเลขแม่สมพรเลยเนาะที่แม่ตัวปูให้แม่สมพรเป็นตัวงวดอืมค่าค่าย
คาค่ายค่ะ คาค่ายสิบเก้าบาท
ครับ
แต่ให้แม่สมพรไปค่าค่าย สิบเก้าบาท
อืม
หามถามพ่ออีกหันถามพ่ออีกพ่อจะตัว
คือให้สัญญากันแล้ว
แม่นให้สัญญากับแม่สมพรแล้วแม่สมพรก็บ่ถามเลย
ครับแม่สมพร แม่สมพรก็บ่โทรมาหาเลย
ค่ะบ่โทรเลยค่ะบ่โทรถามเลยคือ
ครับ คือเฮ็ดตามสัญญา
คือเฮ็ดตามสัญญา
ครับ
ทันทันเฮ็ดตามสัญญากับพ่อได้นี่
ก็
คือสิได้ตามสัญญา
อายุของเจวันนะครับ
ทางแอดมินก็อยากพรภาวนาให้เรียกแม่สมพรเขาอยู่คือกันครับ
อายุสามสิบสามปีเช่นยกที่ผ่านมานะครับผม
แม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือ
อายุสามสิบสามนะครับเด้อ
เก้าศูนย์ที่ปูวาเนาะมันก็จับไว้แน่อยู่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าอันนี้เก้าอยู่ท้ายมันก็จับมาคือกันค่ะ
แคปหน้าจอไว้ อายุสามสิบสามปีนะครับ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อ่าอันนี้ก็เก้าศูนย์ก็เลขปูปูปู
ค่ะ
เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ศูนย์
ย่ำย่ำทุกมือเลยครับเก้าศูนย์นี่
ค่ะ
เก้านะครับ
แม่นบ่
โอ้ยมีแต่ตัดคักๆนั่น
ครับ
เก้าศูนย์
เลย
ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะ
อ่า
ค่ะแม่น
ครับของ
เก้า
ค่ะ
เจวันนะครับเบิ่งเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
ศูนย์นะครับ เก้าศูนย์แคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อนที่
ค่ะ
อวยมาเกวันอวยมาดู
อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เนี่ยเก้าศูนย์นะคะ
ครับ
เป็นแนวทางของคุณวันนะคะ
ค่ะเก้าศูนย์
นี่ครับที่
จ้ะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
คือคือ คือเลขปูบอกที่เสมอนะครับเด้อตั้ง
แม่นค่ะ
เอฟ ซี ก็อย่าลืมครับจดไว้ครับ ทั้งหอก็บ่ได้ปิดบังอิหยังครับนี่คือเกวันเพิ่นมาบอกแล้วว่าปูเน้นตัวใดเนาะเกวันเนาะ
ค่ะ
ครับบ่แม่นว่ายามออกมาแล้วโอ้ยคือบ่บอกจังซี่นะ
เพราะว่า
ครับ
เราเพิ่นบอกกัน แม่สมพรว่าหยัง วันที่สิบหกก็คือเที่ยเดียวเนาะสิบหกเที่ยเดียว นี่มันก็ซื้อไว้อยู่เพราะว่าหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกมันก็ตัวเดียวกัน เก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน
ครับ
จ้ะ
ระวังหกมาแล้วบอกแม่สมพรน่ะ
ค่ะ
มันก็ซื้อสิบหกไว้อยู่
ครับ
จ้า
นี่นะครับ
จ้ะ
นี่ล่ะ ก็บ่ได้หลายตัวแค่เฮากลับหัวลงซื่อๆ
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่า รถคันเก่า รถคันเก่าของแม่ครู่นี่ทะเบียน
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกค่ะ
อันนี้ก็หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกของเจวันนะครับ
ทะเบียนรถคันเก่าของแม่ครู่ขึ้นหกหนึ่งหกแล้วอันปู่ว่ามาแดงพ่อน่ะให้เอาผ้าผูกข้อนี่ หัวทหารออกสอง สองหกหนึ่ง ค่ะ
อืม
ผูกอยู่ข้อก็คือสองหกหนึ่ง
ครับ
ค่ะงวดที่ออกสองหกหนึ่งเนาะ
งวดงวดเที่ยวมามื้อแรกเนาะ
จ้า
แมนค่ะ ก็คือแล้วก็มาตรงกันพอดีเนาะกับหนึ่งหกก็กับมากอยู่แล้วหนึ่งหกหกหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็คือเลขตัวเดียวกันแต่ว่าปูว่าระวังหกนะ
จ้า
อืม
ค่ะแล้วมันก็ซื้อไว้ตั้งแต่ตองวดแล้วเออปูสิมาบอกเนาะจ้า ก็มีอีกตัว ก็ศูนย์หกก็ซื้ออยู่ค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ ไข่มดแดงคือพอไหวล่ะบ่ทิมค่ะไข่มดแดง
อืม ได้บ่แดงเนาะบ่ทิ่มแม่นบ่
ค่ะแต่ว่าปู่บอกว่า สิบเก้าบาทนี่ด่ากับฝนเนาะให้ด่ากับฝนนี่
จ้า
ไปกลับบ้านแม่คู่
อ่าสิบเก้าบาท
ไปกลับบ้านแม่คู่ได้
อ๋อนะครับสิบเก้านะครับ
แต่ว่า สิบเก้าบาทนี่ไปกลับบ้านแม่คู่ได้ให้เติมน้ำมันไปกลับบ้านแม่คู่ได้บ้านแม่คู่หาเจ็ดศูนย์
อ่า
อ๋อ
วันวันหรือจะเป็นหาศูนย์เจ็ดเพราะว่าไป
ห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็
อืม
กลับบ้านแม่คู่ได้เด้
แม่นแม่นแม่น
จ้า
เพราะไว้ว่าจังไดเนาะ
แม่นแม่นคือคือคือนี่
ตีให้กันบ่เพราะว่าเจ็ดศูนย์อาจจะเป็นศูนย์เจ็ดก็ได้
อืมอืม
จ้า
ครับ
เพราะว่าไปกลับบ้านแม่คู่ได้
มันอาจจะกลับไปกลับมาเนาะ
อืม
แล้วก็พญานาคก็มีนะคะงวดนี้
เออแม่นแม่น
เจ็ดก็มี เพราะว่าเจียจวนก็บอกว่า
อืม
ให้เล่นให้วิ่งเจ็ดเนาะ
เออเออ
ก็
วิ่งเจ็ดวิ่งหก
ค่ะวิ่งเจ็ดวิ่งหก
อืม
หกก็มากอยู่แล้วเนาะก็หกเก้าหกศูนย์
เออ เออ
แล้วก็หกหนึ่ง
อืม
ที่มันเล่นอ่ะหกหนึ่ง หกศูนย์เนาะแล้วก็หกเก้า อีกตัวหนึงก็เล่นหกแปด
ขันออกมาขันออกมาทางนี้ก็ถือมันว่ากี่วัน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่านี่หกหนึ่งหกก็ซื้ออยู่แล้วทะเบียนรถเลยค่ะขั้นขั้นเก่าของแม่คู่
จ้า
อ่าคันเก่าครับคันแหล่ๆนะครับเด้อ
แล้วก็บ้านเลขที่นี่คือหาเจ็ดศูนย์ไปกลับบ้านแม่คู่ได้ ค่าอันให้ค่าน้ำมันของเขามาหาเฮงก็ให้สิบเก้าบาท ไปกลับได้ไปกลับบ้านแม่คู่ได้
อืม
ของยิมแล้วรวยกะใกล้ๆนึง ให้สิบเก้าบาทซ้ำกันก็ไปกลับบ้านแม่คู่ก็ได้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่ก็หาเจ็ดศูนย์
โอ้
นี่แหละมันคิดว่าเพราะว่าตะกะแตนนี่ก็
ก่อนนี้ก็น่าคิดอยู่นะครับเนาะ
ห้าศูนย์เจ็ดเด้ค่ะ
แม่นแม่น
อืม
ตะกะแตนนะนะ
แม่นเลขตะกะแตนนี่คือห้าศูนย์เจ็ด
ตะกแตนห้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
บ้านเลขที่คือห้าเจ็ดศูนย์
อืม
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะแม่นเพราะว่าเลขตัวนี้เขาก็นำมาแต่ตองหวดแล้วเนาะ
จ้า
ซื้อมาตลอดไข่มดแดงเนี่ย
สามงวดเลยพอไหวนำมานี่
ค่ะ แม่นนั่นนะเพราะว่าเลขเลขงวดนี้ มีมีเจ็ดอยู่แล้วมันว่าเจ็ดน่ะมี แล้วเก้าก็มี แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมานำกันบ่เนาะคือปู่บอกอ่ะหนึ่งเจ็ดเก้าน่ะ
แม่นแม่น
แต่ว่าหันหันดังหลายเฮาก็ซื้อบ่ได้ล่ะ
เออแม่นอีหลี
ค่ะปู่อาจสิให้ลูกหลานเพิ่นได้ซุคน
อืม
เพราะว่าบ้านเลขที่ยามใดฝันก็ออกตลอดวนไปวนมาอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกแม่สมพร ให้แม่สมพรนี่สิบเก้าบาท แล้วก็ให้กลับอันให้แม่สมพรนี่ ไปจากบ้านแม่ครู่บ่
ครับ
สิบเก้าบาทเนี่ยบ้านแม่ครู่ก็หาเจ็ดศูนย์เนาะ
อืม
วันที่สิบหก
อืม
ค่อยมาหากลับขึ้นมาหาพ่อใหม่แมันบ่
อืมเออเออแม่น
ที่สิบหกค่อยมาหาพ่อใหม่
อืม
นั่นล่ะ ก็เลยว่าจะได้ซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
อืม
เพราะว่ามันก็เลขตัวเดียวกัน แค่เอาหัวลงซื้อแต่ว่างวดนี้ปู่ก็เว้าตลอดเนาะค่ะตั้งแต่ตองวดว่า ระวังหก ปู่บอกตลอดว่าระวังหก พอกินน้ำมะพร้าว ข้างเดียวก็สิตีเป็นศูนย์อีกละว่าเป็นม่นๆหกก็สิตีเป็นหกอีกละเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ จ้า
เลขมันก็บ่หลายตัวเนาะก็วนเวียนอยู่ตัวเดียวกันครับ
แม่นค่ะ ก็วนเวียนอยู่ตัวเดียวกันแล้วก็บ้านเลขที่แม่ครู่แค่นั้นล่ะ
ครับ ครับก็วนเวียนอยู่นี่ครับ
ค่ะแม่นจะกลับไปกลับมาซื้อ กลับไปกลับมานี่ล่ะไอ้ตัวกลับไปกลับมานี่ล่ะ
อืมตัวสำคัญ
อืม
มันว่าแม่นค่ะ
คือกลับไปกลับมานะเนาะ
เกวัน
แล้วก็ปะรถแดงปูน่ะมันไปเบิ่งแล้วตัวท้ายน่ะตัวน้อยๆน่ะ
อืม
สามเก้าศูนย์
อืม
อันไปอันนี้
ขั้นแดงนี่ติ
ไปซุ่มให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
คันแดงไอ้ตัวเล็ก
โอ้สามเก้าศูนย์แม่นบ่
ค่ะ แดงหรือขาวอะจำบ่ได้มันเพิ่นเบิ่งอยู่ เป็นเก้าศูนย์
เป็นเก้าศูนย์
แม่นค่ะถ่าย
อืม
ตัวน้อยๆน้ำเบอร์ น้ำเบอร์ตัวน้อยๆอะถ่ายเก้าศูนย์
อ่า
นั่นแหละ
นะครับติดแนวทางนะครับเนาะ
แต่ว่าระวังหก
ครับ
นี่แหละค่ะถ้าปูก็บอกอยู่แน่เนาะพอกินน้ำมะพร้าวหันเฮซี่หันเอาลงจังซี่ก็เป็นหกเนาะ
อ่า ค่ะ
อืมแม่น
ก็โตเก้าแหม่
อืม
โตเก้าก็สิเก้าศูนย์เสียจวนก็เนาะ
อืม
เก้าศูนย์นะคะ
ผู้ใดบ่มีเงินผู้ใดบ่มีหยังก็ไปเอากับเสียจวนคือเก่า
ค่ะ
อ่า
ว่าให้แจกอยู่บ้าน แจกอยู่บ้านพ่อบ่ได้ หาไปแจกอยู่บ้านเสียจวนน่ะได้
อืม
งวดนี้ให้ไปเอาอยู่บ้านเสียจวนคือเก่า
ค่ะ
งวดเนี่ย
สิไปแจกอยู่พุ่น
ค่ะ
นะแจกเงินนะ
อ๋อ อ่า
ค่ะ
แจกเงินแจกหยังก็ไปเอาเสียจวน
อ่ามันจะบ่เก้า
อยู่บ้านเสียจวน
มันจะบ่เก้าศูนย์ตัวเก่าบ่
ก็จะเก้าศูนย์ตัวเก่านะคะ
ค่ะแต่แต่แต่หลายมือแล้วจ้ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณวันนะคะ
ค่ะแต่หลายมือแล้วก็คือเฮาคือฟังมาตลอดเนาะอาจจะว่าไปเอาอยู่บ้านเสียจวน อายุเสียจวนห้าสิบสี่แม่นบ่ปู่ก็ว่าเนาะ
อ่า
อัน สิบสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าเหมือนที่สิบสี่หรือสิบห้าปู่ย่าสิมาก็หาสี่หนึ่งเพิ่นว่า
ครับ
ก็แล้วแต่คนมากเนาะค่ะสิบสี่สิบห้าน่ะ แต่ว่าก็เลขก็วนเวียนอยู่นี่ล่ะ มันก็ เดี๋ยวมืออื่น มืออื่นเนาะค่ะเนาะสิมา
ค่ะ
แม่น
สรุปให้ฟังอีกเทื่อนึงที่ว่าโอ้เลขคือหลายโตแท้บ่หลายโตแค่เฮากลับหัวลง
ครับ
เลข
ค่ะ
ซื่อ
เลขบ่หลายตัวครับเลขบ่หลายตัว
ค่ะเพราะว่าก็แล้วแต่คนมักแล้วแต่คนจะตีปัญหาของปู่ไปจังใดแต่ว่าปู่ว่ายืนจะ ยืนยันจะใต้ขาเดียวนี่นางสมพรแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ยืน
อืม
ยืนกระต่ายขาเดียวนางสมพร กระต่ายขาเดียวมันก็บ่ว่าจะตีกระต่ายกระต่ายนี่เป็นหยัง ก็เลยดูแต่ขาเดียวนี่มันต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ค่ะขาเดียวนี่
กระต่ายนี่ก็ให้ เอฟ ซี ไปเตียวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ คันผู้ใดรู้ก็ทักมาบอกคนนี้นะคะ ว่าก็เดี๋ยวมื้อแลงว่าก็สิไปนอนฟังคลิปอีกเทื่อนึง
อืม
ว่าปู่วางใดปู่ก็บอกอยู่ว่าโอ๊ยพอบอกตรงๆแล้วก็ยังตีเป็นตัวอื่นอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็เพิ่นก็บอกแล้วแม่นบ่ล่ะแต่ว่า ปู่บอกว่าอั่น พ่อบอกพ่อบอกแล้วก็ยังตีเป็นตัวใหม่อยู่
ค่ะ
พ่อบอกเก้าศูนย์ก็ยังไปตีเป็นตัวอื่นอยู่สินะตั้งแต่เพิ่นบอกตรงๆเฮาอาจสิบ่เชื่อก็ได้เนาะ
อืม
คืองวดนั้น
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าตรงไปเลยเด้
ตรงตรงไปเลยเนาะแล้วว่า
อืม ตรงไปเลยบ่มีโค้งอันตรายเพิ่นว่า
อืมตรงบ่มีโค้ง
แม่นบ่มีโค้งอันตรายเนาะค่ะเนาะแต่กะ หัวซักหัวขวามอยู่เลยล่ะ
อืม
เกวันเดี๋ยวยิ้มเราด้วยถามแน่เกวันซื้อเลขชุดนี้ไปแล้วฝันดีบ่ครับ
ก็ฝันฝันว่าท้องเนาะท้องแล้วบัดนี้
อื ม
ท้องแล้วบัดนี้อันวันสิคลอด อันบัดนี้ให้เสียเอกนะโอ้ยทั้งศูนย์ให้เสียเอกหลายน่านผ้าไปไรลูกจนจะคลอดแล้วอะนะ
อืม
จนหัวเล็กน้อยที่โพแล้วบัดนี้ก็เลยคลอดลูกนี่คลอดลูกอะค่ะ โถกอยู่เสือไหมเสือคุ้มมันนะ
โอ
อืม
เลยเอ้ยอุ้มท้องไปจังซี่ล่ะเด็กน้อยก็คลอดออกมาแล้ว
้ ครับ
เด็กน้อยก็เป็นผู้หญิง เลยไปหอดโรงพยาบาลก็เลยเงินเด็กน้อยให้หมอ
เด็กหน่อย ครับ
สายโรคก็ยังติดกันอยู่นะหมอเพิ่นก็เลยตัดสายโรคออกให้
อืม ครับ
เลือดก็เต็มมืออยู่นะคะ
โอ
ได้เงิน้ได้เงินเด็กน้อยให้หมอเด็กน้อยก็ห้องเนาะมันไห้เนาะมันออกมาแล้วมันก็ไห้อะค่ะเพิ่นเลยตัดสายโรคให้
ครับ
เพิ่นว่าลูกเป็นผู้หญิงนะคะว่าซั่นเพิ่นว่า
ถือว่าฝันดีเลยครับนี่ถือว่าฝันดีครับ
ค่ะ จะจะเบิ่งเพศอยู่ว่าเป็นเพศหยังนะก็เงินให้หมอเพิ่น
อืม ครับ
พอหมอนี่ให้ให้แต่พวกแม่พวกหยังแม่ครูเพิ่นก็มาเพิ่นก็เอาสาดมาปู ปูนั่งถานั่งถาว่านั่งถาว่าแล้วก่อนสิไปเพิ่นก็เลยบอกว่า
อ๋อ
เพิ่นเลยเขียนเลขให้ เพิ่นเขียนเลขสองเจ็ดให้
อืม
ครับ
เมื่อนั้นแม่ครูฝันได้เจ็ดสอง
อืม
หลังจากอันนี้เนาะค่ะกับหกเก้าเนาะแต่ว่าวัน
ครับ
ค่ะ
น่ะฝันได้สองเจ็ดเพิ่นบอกว่าเลขสองเจ็ดน่ะเพิ่นสิให้ออกเด้อไปหาซื้อให้มันได้ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นเสียงผู้ใดแต่ว่าจังนึงก็คือเสียงแม่ครูนี่ล่ะก็เลยเขียนใส่กระดาษให้เลขสองเจ็ด
อืม
ครับ
มันก็ซื้อไว้อยู่สองเจ็ดเจ็ดสองเพราะว่ามันสิเป็นเลขตัวเก่าบ่
สองเจ็ด
เพราะว่าปู่ก็บอกถึงพญานาคอยู่
สองเจ็ดก็มันเลขรถคันแดงปูเลย
กะกะวนเวียนอยู่นี่เนาะสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับก็วนอืมอืมอืม
จ้า
เนาะค่ะเนาะ
ก็วนเวียนนี่ครับ
มันก็ซื้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอ่ะล่ะ เพราะว่าเลขตัวเก่ามันก็บ่ได้ไกลกันจากป้ายแดง แม่นบ่ไป
แม่น
ที่มารวยมันก็ว่า เพิ่นบอกว่าไปเลขสองเจ็ดนี่ไปหาซื้อให้มันได้เด้อซั่น
อืม
อ้าวเพิ่นคือมาบอกเลขสองเจ็ดคือบ่ได้มักตัวนี้เนาะตั้งแต่มื้อคืนที่ฝันฝันว่า อันคลอดนั่นล่ะ หลังจากนั้นมากอะบ่ฝันอีกเลยเด้อค่ะ เพิ่นให้เลขสองเจ็ดแล้ว เมื่อมีมีแต่ เอฟ ซี มันฝัน
ค่ะ
เอฟ ซี มันก็ฝันว่า อันเลือดเต็มบ้านนะวันเป็นคนเอาผ้าไปถูอะนะ
ครับ
ค่ะ
เอาละค่ะเพิ่นว่าสงสัยเจ้าสิมีโชคจังซี้นะเจ้าสิถือหลายอยู่ว่าซั่น อันหันวันฝันนี่ นี่ล่ะฝันฝันตั้งแต่ตองวดก็คือฝันเห็นคนท้องเพิ่นก็มีน้ำค่ำมันก็แต่ต่อหน้าเฮาเนาะแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้ามารับหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
โทรแจ้งวันนี้เพิ่นก็เลยมารับเอาคนคนป่วยน่ะคนท้องนี่
ค่ะ
ค่ะได้ทันเวลา นั่นแหละมันก็เลยว่า ก็เลยมาฝันอีก แต่ว่าฝันในลูกผู้หญิงนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าหันฝันในลูกผู้หญิงอัน อันเคยฝันอยู่ซั่นเลขสิบเก้าเด้อซั่น
อืม
อันนั้นก็ไปเบิ่งทำนายฝันก็มีอยู่ค่ะสิบเก้านั่นคือเพิ่นว่าหั่นล่ะก็หกหกเก้าล่ะค่ะ
ครับ
มันก็เลยเอ้าสิว่าหนึ่งหกหกเก้านี่บ่สายด่วนนั่นแหละ
จ้า
กับหนึ่งหกหนึ่งเก้ากับหกเก้าแค่นั้นเนาะค่ะเนาะก็
อืม
ค่ะ
มาตรงวนเวียนเลขปูคือเก่าแหม มันก็เลยว่านี่ล่ะ จังจังใดสิมีก็มีเก่าคือเก่าเนาะพอสวัย
ครับ
แม่น
แต่
แล้ว
แม่น
ยังว่า
แล้วหมอแค้นน้อยก็อายุสิบเก้าปี
อ่าอ่า
เออเออเออแม่น
หมอแค้นน้อยนี่สิบเก้าปีนี่สิได้กลับขึ้นมาหาพ่ออีกอยู่เด้
เออ
สิได้กลับมาอยู่
อ่าสิบเก้าปีนะ
อันแม่นสิได้กลับมาเป่าแค้นให้พ่อฟังอยู่บัดบักคำน้อยพ่อน่ะ
อืม
อายุสิบเก้าปีนึงนี่อายุสิบเก้าปีนี่คือเป่าแค้นม่วนโพดเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะปู่ว่า
อืม แม่น
เดี๋ยวสิบ่เอาผู้ใดก็บ่เอาสิเอาบักคำน้อยแล้วก็มาเป่าแค้นให้พ่อ
ค่ะ
อืม
คนเฒ่าก็เบเอาเนาะจะเอา
ไม่
แม่นผู้เฒ่าก็บ่เอาเอาเอาเด็ก
คนหนุ่ม
แต่แต่ได้ยิน
น้อยสิบเก้าปี
ค่ะ
ว่าสิได้กลับมาวันที่สิบเจ็ด
ค่ะกลับมาวันที่สิบเจ็ดหลังวันที่สิบเจ็ดบ่แม่นบ่พ่อไหว
เออ หลังวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดว่ะ
หลังวันที่สิบเจ็ดค่ะหลังวันที่สิบเจ็ดสิได้
ที่หลังวันที่สิบเจ็ดที่
ค่ะสิได้ขึ้น
นะ
อ๋อ
มา
หลังสิบเจ็ดจะเป็นเจ็ดหนึ่งนั่นแหละ
อืม
นะ
กะมันก็ว่าตัว <laughs> อากามากเลขตัวนี้แล้วตัวเก่านะปูว่าเอ้า
อืม
ก็เลขตัวเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ก็สิทำไมเอาตัวเก่าของปูนี่คือคือเก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งหรือว่าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เออ
ในความคิดเนาะค่ะ
อืมแม่นแม่น
นี่ล่ะอาจสิเป็นเลขตัวนี้บ่นี่นะ
มันมันก็บ่รู้ว่าตัวใดเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่น
อืม
ก็ถ้าฟังอีกเทื่อนึงเดี๋ยวว่าสิไปฟังคลิปก่อน
ครับครับ
สิฟังเน้นๆแล้วก็มา จับใจความเอาแบบ เต็งเคียงๆคือจังงันเสียจวนว่าเนาะแต่ต้องถามเสียจวนอีกเทื่อนึงล่ะเลขเสียจวนมาเจ็ดนี่มันก็อีกจัดแบบบ่ต้องให้
อ่า อ่า อ่ามัน
เอฟ ซี เพิ่นเหมิดหลายคือจัง
มันมันสิเข้ากันบ่ครับ
แม่นค่ะ แล้วก็ถามเสียจวนเสียจวนมากเลขตัวใดเจ็ดนี่สิเอาเจ็ดหยังสินะเสียจวนมันก็บอกซื้อรถ
อืม
เจ็ดศูนย์
อืม
กับเป็น เจ็ดแปดว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
เอาเจ็ดศูนย์กับก็มากอยู่แล้วพ่อ ถ้าหกพ่อสิเอาหยังล่ะพ่อเอาหกหนึ่งว่าสั่นเราอ่ะ
อ่า
ค่ะเอาก็ว่าคือเข้ากันแต่ละ
อ่า
ค่ะค่ะหกหนึ่งกับมันหกเก้าบอกเพิ่นว่า
เออ
แล้วก็หกอีหยังอีกว่าหกสี่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็รถเพิ่นก็ถอยต่ำพอดีหายซี่ไป ก็เข้ากันหนึ่งหกแปดสี่ก็คือมาขาวปู แล้วของมหาเฮงกับแปดหกสี่หนึ่งก็วนเวียนกันอยู่อีกแล้วหกหนึ่งอีกละ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วก็วนเวียนกันไปนะครับเนาะวนเวียนกันอยู่ตัวเลขตัวเดียวก็
ค่ะ จังได้ก็มีหกละค่ะงวดนี้
ค่ะยังไงก็มีหกนะคะ
ค่ะ จ้ะจังได้ก็มีหกละ
จากแนวทางของคุณวันนะคะ
งวดนี้มันว่ามีหก
นะครับ อ่าขอขอบคุณแนวทางนะครับ
ครับ
ของเกวันนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ในเมื่อนี้นะครับเนาะ
ครับขอขอบคุณแนวทางไอ้เจวันที่ให้แนวทางนะครับเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะจ้ะ
ค่ะมื้ออื่นจังสิ
สวัสดีครับเจวัน
พรุ่งนี้ยังค่อยมา
ค่ะ
คร
รับชมัรับฟังกันอีก
บสวัสดี
สวัสดีคร
นะคะ
ครับ
ับ
อ่า อันนี้ก็เป็นแนววัน แนวทางของคุณวันนะคะ แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอสดาพารวยด้วยนะคะจ้ะ
ผู้ใดที่ เอฟ ซี ของเจวันก็ตาม